กราบขอบพระคุณแม่ปริมนะคะ ขอบพระคุณพี่พัชรานะคะ ที่เมตตา ป้อนผลไม้น้องแมคโครนะคะ ก็จัดป้อนออเดอร์ตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทำธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ อร่อยไหมพี่แม็ก กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า